ครับ
ฮอนด้า
ผู้ใช้ผู้บริโภครถฮอนด้านะครับมาร้องเรียนสำนักข่าวประชาชน
ต้องสายงานผลิตจริงๆมันโง่มากนะ ครับ อย่างที่คุณจรพูดอ่ะไม่ใช่ใครพูดมาบอกมึงแค่ไปพ่นเห็นไหมก็ได้มึงเอาเข้าสำนักงานใหญ่พ่นเห็นไหมได้บอกออกมาจากโรงงานแล้วเนี่ย
นะครับ รถซื้อมาได้ปีเดียวผุครับ
แล้วกูจะรู้ไหมว่า แต่มันไม่ทำแต่มันไม่ทำ
นั่นนะฮะมันผุจากข้างในออกมา
มันไม่ทำมันบอกความจริงเราไม่ได้ มันงานผลิตฮอนด้ามันมีบ้านไม่มี
ครับผุมาหลายอย่างรถปีเดียวนะครับผุจากข้างในออกมานะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อมาปีเดียวไม่สบายใจ คิดว่าเป็นรถ ที่
มีนา
จมน้ำมาหรือว่า
รถปีแต่ว่ามันอยู่ปีแล้ว
รถอะไรก็แล้วแต่ที่มันผุผุกันไปนะครับ ก็มาลองเรียนกับสำนักข่าวประชาชน ครับรถซื้อมาได้หนึ่งปี
แต่ว่าแต่ว่าใบจองอันนั้น
ห้าสี่
เดี๋ยวมีใบใบสั่ง
จองไม่เกี่ยวจองไม่เกี่ยวแต่รถเนี่ยดูที่กรมธรรม์ประกันภัยมาเดือนมีนาไง
ใช่ครับ
กรมธรรม์ประกันภัยเมื่อออกมีนาปั๊บมันก็คือมีนาใช่ไหม อ๋อมีตัวมีมีถ่ายเอกสารให้แล้ว
ถึงปียังครับ อ๋อถึงปียังปีได้นะ
ปีเสร็จถ้านับถึงวันนี้ปีครึ่งแต่ผมเคลมเขาแล้วเดือนหนึ่งแล้วยังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ปีครึ่ง
รถจอด มันเอาอะไรมาขายให้เรา
อืม มันผุได้ไงนะแค่ปีเดียว
ดูจอน รถปีเดียวอ่ะมันผุได้ยังไงอยากรู้จริงๆรถปีเดียว
แต่มันผุข้างในมาแสดงมัน
นี่มองไม่เห็นตรงนี้
มันเคลือบไม่ดีหรือเปล่านะ
ผมว่าไม่ใช่มันต้องเอากระโปรงเก่าที่ไหนที่มันแบบเก็บลืมแล้ว
หรือ เนาะ
โรงงานเผลอส่งมามันแล้ว คิว ซี Honda ก็ไม่ดีก็ หลุดมาเลยนะผมว่านะ คิว ซี ไม่ดี
ใช่เดินทางมาก่อน
บอกส่งเรื่องเคลมไปหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายต้นเดือนตุลานะ ไหนไหนเขาดูใบใบสั่งส่งซ่อมมานะวันที่เท่าไหร่คืนเข้าไปหมดแล้วใช่ไหม
เปล่าอยู่
วันที่เท่าไหร่ แต่ใบเคลมไม่มีให้เรานำเบียร์ส่งซ่อมไม่เฉย ซ่อมผมไม่เช็คระยะเฉย นี่อย่างนี้ก็โผล่ได้ไง เนี่ยดู มันเป็นไปได้ยังไงมันต้องมีที่ฝากระโปรงไม่ดีใช่ไหมถึงได้เป็นอย่างนี้ได้
เออ
หูก็ลามเข้าไปนั่นเลย
เออน้ำผุนะ
เนี่ยข้างนี้ก็เป็นแดงเนี่ยข้างนี้ก็เป็นเนี่ย มันเป็นทั้งฝาเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ลามเข้าไปไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ก็ลามไปจอน
แล้วเป็นที่ที่ฝากระโปรงอย่างเดียวที่อื่นไม่เป็น
ที่อื่นยังไม่เจออะไรเลย
อ๋อ
อาจจะเจออีกกว่าไม่รู้คันนี้เราไม่แน่ใจ วันที่ที่เขาซ่อม หนึ่งหนึ่งเจ็ดใช่ไหม ตอนผมเข้าไปซ่อมหนึ่งหนึ่งเจ็ด เวลาสิบสองจุดศูนย์ห้า เคลมตั้งแต่วันนั้นผม ไม่ผมอันนี้ไปเช็คระยะไง
ครับเดี๋ยวผมทำครับใส่
อันนี้เช็คระยะแต่ว่าตอนเคลมไม่ได้เคลม
ที่พับมาใช่ไหมครับ
อ่าเช็คระยะ ดูดิ นี่อันนี้ผมเคลมประกันให้ผมไม่ได้เคลมประกันให้ อันนี้ก็เป็นเรื่อง กี่ร้อยถูกแล้วนะ
ระยะ
แต่จะถามว่าผมผมยังเก็บได้ อ๋อ เห็นไหมพูดเยอะ ไม่เสร็จแล้วงานนี้ อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วโจเริ่มแล้ว
แว่น แว่นอยู่ที่ฟ้า
เริ่มแล้วที่หาจะเก็บเนี่ยแดงเนี่ยเนี่ย
ครับ
สงสัยสงสัยแล้วว่าผมว่าคันนี้มันเป็นทั้งคันแล้ว เนี่ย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 
อืมอืมใช่ใช่เออ
เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วจริงๆเฮ้ยมันทั้งคันแล้วไม่ใช่กระโปรงเดียวแล้วเฮ้ย
มันต้องใช้
เออครับไม่ดีแล้ว
ต้องเค็มทั้งคันแล้วเงี้ยเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ครับ
มันวิ่งหลุดออกมาหมดแล้ว
อ๋อ
สงสัยรถน้ำท่วมให้เนี่ย
ครับ
น้ำท่วมที่ไหนกันไม่รู้
ผู้บริโภครถฮอนด้านะครับ
อ่าเยี่ยมเลย
เราซื้อเกียร์ใช้ลงวันที่
ก็ไม่นอน ทางนี้เยอะกว่า ทางนี้ทางนี้ถูกแล้วลอง อันนี้ถูกเลยนะตอนนี้
อืมถูกจริงๆครับรถแค่ปีเดียว
อันนี้ผูกเป็นขุยแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้ว อย่างนี้มันเช็คทั้งคันแล้วมั้งคะเนี่ย